สนับสนุนโดยบริษัท PPN Foods จำกัด โรงพยาบาลผิวหนังอโศก Skin Hospital สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Love Story รายการที่ทำให้คุณรู้สึกดีกับความรัก ความรักที่ดีมีความสุขและยืนยาวเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างให้เกิดขึ้นได้ อยู่ในสองมือของเรานี่แหละค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณผู้ชมค่ะเป็นคู่รักนักกีฬาครอบครัวคำสิงห์นั่นเอง วันนี้พวกเขามาอยู่กับพวกเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราเลย คุณสมรักและคุณสวนีคำสิงห์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
บาสและคุณอ้อยสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นภรรยากับสามีกันมาเนี่ย24
ฮะ
ปีแล้ว
ค่ะ
กี่ปีนะ
24 ปีแล้วค่ะ
เฮ้ยเพิ่งเมื่อวานนี่เอง
เอ้ ยเห็นไหมแสดงว่ายังหวานอยู่ คุณอ้อยคะพี่บาสเนี่ยเป็นสามีที่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เป็นสามีที่ดีค่ะดีมาตั้งแต่เริ่มรู้จักแล้วแหละ
นอกจากดีกับคุณอ้อยเนี่ยยังไม่พอดีกับคุณแม่ ดีกับพี่น้องของคุณอ้อยด้วย
ดีกับครอบครัวหมดทุกคนค่ะในครอบครัวของเราสมัยก่อนอย่างนั้นแหละยังไม่ได้เหรียญถูกไหม
ค่ะ
ยังไม่ได้เหรียญ
ยังไม่ได้เหรียญเราก็มาอยู่ด้วยกันอยู่ในห้องเช่าเขาก็เอาน้องมาส่งเรียน
น้องของคุณอ้อย
ค่ะพ่อแม่ สร้างบ้าน
ทาง
ค่ะ
ขาดเงิน
บ้าน
ฮะ
ไม่มีก็ไปยืมไปกู้เงิน
ผมจัดการเดี๋ยวผมจัดการให้
อ๋อ
คือไม่ให้แบบว่าให้ไม่ให้ใครเดือดร้อนเลยก็คือตัวเขารับผิดชอบเอง
อ่ะ คือเราไม่ได้ไปแต่งแม่เขาเราเอาลูกสาวเขามาเราไม่ได้ไปแต่ง
ค่ะ ค่ะ
เราไม่เขาไม่ได้เรียกสินสอดอะไรเลยเพราะสมัยก่อนถ้าเรียกก็ไม่มีหรอก
ค่ะโอ้เราเลยมาให้ย้อนหลัง
ให้มันย้อนหลัง
<laughs> คือมันเป็นแบบ คือ
มันเป็นวัดใจอ่ะ
วัดใจเลยนะ
คือเราวัดใจ
พี่บาสค่ะแล้วคุณอ้อยเนี่ยล่ะคะเป็นภรรยาที่น่ารักยังไงบ้าง
ก็โอเคก็เขาก็ทนผมได้นะผมส่วนมากจะเป็นพวกติดเพื่อนสมัยเป็นวัยรุ่นเนี่ยเกเรอยู่คือเรื่องพวกอะไรนะเรื่องหวานๆไม่ค่อยมี
<laughs> ค่ะ
โรแมนติก
พา โรแมนติกอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีอยู่กันง่ายๆคนอื่นเขาส่วนมากพาดูหนังฟังเพลงอะไรไหมผม
พวกอะไรนะ
ค่ะ
พาไปงานกลางแปลงงานวัดนั่นแหละนั่งหลับอยู่บนมอไซค์ก็ก๊อกอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้ ค่ะ ไหนๆเล่าย้อนหลังก็ดีเลยนะคะช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยว่ารู้จักกันได้ยังไงได้ยินว่าจริงๆรู้จักกันมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่น
ผมนี่ตอนนั้นไปแข่งกีฬาเขตแก่น
แล้วเราก็เป็นนักบาสเขต4
เขตสี่ขอนแก่น
นี่ก็เขตสีมัน
ขอนแก่นแต่ไปแข่งขันที่
อยุธยา
ก็เลยขึ้นรถบัสคันเดียวกัน
คือรถบัส
ใช
ไป
รถบัสคันเดียวกัน
่
แต่ตอนแรกได้ยินว่าคุณอ้อยไม่สนใจพี่บาสเลย
โอ้ไม่สนใจค่ะ
ก็อย่างนี้สนใจนี่ก็ไม่สนใจ
ไม่สนใจอะไรคะไปยืมซาวเบาเขาไม่ใช่เห
อ่า
คือจริงๆแล้วเรื่องซาเบ้าผมบอกให้นะ
รอ ค่ะ
คือนักมวยเนี่ยมันตัวซนเยอะมันกลุ่มใหญ่อยู่
กลุ่มใหญ่ อยู่ข้างหลัง
ค่ะ
ด้านหลัง
อยู่ข้างหลัง
อ่
นัก
เรานั่งห
า
มวย
น้า
นักมวยก็มีแต่กระล่อนพวก
รถทัวร์
เกเรเยอะพวกนั้นก็คนนั้นสวยเว้ยคนนี้สวยนะมันก็จะกันเฮ้ยมีคนนึงเว้ยสวยฟังซาเบ้าอยู่เอ้ยสำหรับไปยืมซาเบ้าหน่อยที่อะไรเงี้ยก็สะกิดยืมซาเบ้าหน่อยอันนี้ก็มองหน้าแล้วก็กลับเราก็เดิน
เราก็เมินพูดไปคำหนึ่งไม่
แล้วถ้าเจอไหมเข้าไปแล้วทำไงคะ
กลับมา โอ้โห บุญแล้วที่มายืมเนี่ยบุญแล้วที่พูดด้วยนะโอ้ เฮ้ยมันไม่ให้เว้ย
ค่ะ
เพราะว่าไปพักอยู่ที่
โรงเรียน
โรงเรียนเดียวกันเขาอยู่คนละตึกเราก็นั่งอยู่ระเบียงเขาเดินผ่านพอดีเขาจะไปกินข้าวเขาเลยชวนเราไปกินข้าวเราก็ยังไม่อยู่นะก็เลยไม่รู้อะไรมันอะไรไป
ค่ะ
นั่นก็ไม่รู้ก็เลยไปเรียกเขาแบบเขาเดินผ่านไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรอะไรเขาก็เลยหันมา
อ่านแบบช้าๆนะ
ค่ะ
โอ้
ที่ชื่อบาส
เวอร์
<laughs> แหมพูดจะเห็นภาพเลย slow motion แต่พอเราได้ยินคำว่าบาสเท่านั้นเป็นไงคะคุณอ้อย
เราก็เลยเฮ้ยชื่อบาสเราก็เลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็วิ่งลงข้างล่างเลยค่ะไปกินข้าวกับเขา
วินาทีที่คุณบาสบอกว่าชื่อบาสเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต
ที่นั้น ก็คือเป็นความแบบว่าเป็นความใฝ่ฝันในชีวิตว่าถ้าไม่มีแฟนชื่อบาส จะไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตัวเองเล่นบาสก็อยู่กับลูกบาสแล้วก็ทีนี้ก็เลยคุยกับเพื่อนบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่มีแฟนชื่อบาสจะไม่ยอมมีแฟนเลยนะเว้ยอะไรเงี้ยเพื่อนเราบอกมึงจะบ้าเหรอวะอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยนี่พอเห็นแบบชื่อบาสแค่นั้นโอ้ย
ค่ะ
เทพบุตรเดินดิน พระเจ้าส่งมาเกิด
นี่นะ
พี่บาสก็เลยโชคดีไปนะคะต้องขอขอบคุณ
เฮ้ย อ้อยโชคดีที่เจอผมอ่ะ
เอาละ <laughs> โชคดีทั้งคู่โชคดีทั้งคู่
เอาผมโชคดีได้ไงอ่ะต้องอ้อยที่เจอผมอ่ะ
แล้วจากนั้นมาเราก็แบบว่าเหมือนแบบว่าเหมือนก็ตาม
ค่ะ
ที่อยากจะ รู้ประวัติเขารู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยเราก็เลยสานต่อแล้วก็เสร็จจากงานนั้นก็แยกกันอีกอะนะจนเขาก็
ค่ะ
ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้
ให้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ถ้าไปกรุงเทพก็ให้โทรไปหาเขาได้ทุกเมื่ออะไรเงี้ย
แล้วมีโอกาสที่คุณอ้อยได้ลงมากรุงเทพจริงๆ
ค่ะมาจะเป็นนักบาสเกตบอลเนี่ยค่ะมาซ้อมที่แบงค์นครหลวง
ค่ะ
ค่ะก็คือแบบ
ซ้อมหนัก
ซ้อมหนักก็เลยโทรไปหาโทรกลับไประบายนะฮะระบายว่าซ้อมหนักทีนี้เขาเลยบอกว่าอะไรนะ
สำหรับ เออ
อ้าวมาซ้อมหนักอ่ะ ซ้อมหนักก็ไม่ต้องซ้อม
เออ
ไม่ซ้อมเลยมาซ้อมบาสนี่ไงมาอยู่ด้วยกันเนี่ยบาสมาซ้อมบาสพูดได้ดีกว่า
<laughs> โอ้โหเป็นการขอวันนั้นเลยเป็นแฟนกัน
ไม่ต้องไปซ้อมแล้วบาสไม่ต้องเป็นนักบาสไม่ต้องเป็นนักกีฬาหรอกมานี่เลย มาอยู่ด้วยกันเลย ก็มาจริงอ่ะ
ที่หอเขา
อ๋อ
มาจริงก็แล้วก็อยู่จริงเลย
แล้วก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้
ถึงวันนี้
24 ปีแล้วคุณอ้อยบอกนีน่าบอกว่าอยู่กันมา
ค่ะ
20 กว่าปีเนี่ยเป็นมวยรู้ทาง
ก็เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างอะอย่างสมมติว่านี่โกหกเราก็รู้อยู่แล้วว่าโกหก แต่เพียงแต่ว่าเราไม่พูดแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ
พอเขาพูดไปมันก็มันเป็นเรื่องโกหกแล้วแล้วมันผ่านไปแล้วอะ
ค่ะ
ถ้าเอามาลื้ออีกมันก็
มันคือการโกหกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะการโกหกบางครั้งเนี่ย
ไปได้เรื่อยๆนะ
การโกหกบางครั้งเราไม่อยากให้ ครอบครัวเรารู้ถึงปัญหา
อ๋อ
เราต้องโกหกก็ไม่มีอะไรหรอกอย่างนี้ว่าไปอย่างกรณีของคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีพ่อเดี๋ยวผมจัดการให้ เดี๋ยวผมจัดการให้โอ้โหเอาใช้วันไหนเดี๋ยวผมจัดการให้คือบางครั้งเราโกหก
ค่ะ
เนี่ยมันคืออยากให้คนใกล้ชิดเนี่ยให้
เพื่อให้สบายใจ
สบายใจ
สบายใจแต่
แต่เราเนี่ยรู้ว่าโกหก
ก็อย่าเพราะฉะนั้นเวลารู้ว่าโกหกก็อย่ามาจี้จ้ำเยอะจ้ำจี้เยอะ
<laughs> ก็ปล่อยไป
เพราะลืม
แล้วก็เหมือน
ไปเถอะ
ไปเถอะ
มวยรู้ทางอ่ะประมาณว่ามองตาแล้วนี่มันโกหกแล้วรู้ว่าโกหกแต่ว่าก็
เออ เออ ค่ะ
คือครอบครัวเนี่ยนะระบบครอบครัวเนี่ย ผู้ชายเนี่ยโกหกเก่งที่สุดในโลก ผู้หญิงก็เป็นนักสืบเก่งที่สุดในโลกอีก มันก็เลยไม่ยอมกันนะมันก็เลยมาเถียงกันไงแต่ถ้าเป็นว่าโอเคผู้ชายโกหกเก่งที่สุดในโลกแต่ผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
ไม่เป็นนักสืบซะ
ไม่เป็นนักสืบซะเนี่ยมันก็จะอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมฮะ
สบายใจ
ค่ะ
ไอ้นี่ไอ้ผู้ชายโกหกผู้หญิงจับได้
อืม
มันก็สอบสวนกันไอ้นี่ก็ไม่ยอม
อ่า
เหตุอันนี้ก็ไม่ยอมมันโกหก
ไม่ยอม
มันก็เกิดปัญหาครอบครัวขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็พยายามอย่าสืบปล่อยวางไปซะ
อ่า อ่า ค่ะ <laughs> นีน่าอยากจะให้พี่บาสนะคะแล้วก็คุณอ้อยฝากอะไรกับคุณผู้ชมนิดนึงนะคะเคล็ดลับในการครองคู่กันให้ได้อยู่นานแบบนี้มีอะไรบ้าง
เอ้าเมื่อกี้เล่ามาไม่ฟังกันเลยครับ
<laughs>
เล่ามาเยอะแล้วนะครับ
มันยังไม่พอต้องอีกค่ะ
ก็จริงๆแล้วระบบคู่รักครอบครัวที่อยู่กันยาวนานเนี่ยคือต้องไว้ใจกันนะครับต้องไว้ใจกันแล้วก็สิ่งสำคัญคือการให้เกียรติกัน
ค่ะ อืม คุณอ้อยล่ะคะ
ที่ยอมให้โกหกเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ร้ายแรงก็มันก็แค่เรื่องเงินเรื่องอะไรใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นเรื่องผู้หญิงนี่ไม่ได้เหมือนกันนะ
ก็อย่าไปสืบดิบอกเลย
<laughs>
ไม่อ่ะจริงๆแล้วก็คือเราอยู่ด้วยความไว้ใจอยู่แล้วค่ะเป็นความเชื่อใจมันเป็นบรรทัดฐานแรกถูกไหมคะแล้วพอเราเชื่อใจเสร็จแล้วมันก็ไม่มีคำถามอื่นแล้ว
ค่ะ
กฎกติกามีเป๋าตังห้ามค้น
อืม ค่ะ
โทรศัพท์ห้ามจับ
แต่ตอนเช้าถ้าไม่ตื่นทำไมกระเป๋าตังค์มันวางไม่ถูกที่อ่ะ
ก็ไม่มีตังก็ต้องเกรงใจ <laughs> จะปลุกมาคนกำลังนอนอยู่อ่ะปลุกมาขอตังค์เดี๋ยวก็โดนด่า
เออ เออ
อย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
เราหวังดีต้องมองว่าเราหวังดีอยากให้นอนแบบสบายตังเราไม่ได้ไปจับไปเยอะแยะจับแค่ 500 1,000มันอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เชื่อมันเห็นว่ามันเยอะกว่านั้นไงมันก็เลยความอยากไม่บางที
นี้เหรอ ก็เห็น ไม่เกี่ยวไม่เคยดึง
อยากจะได้พันพอเห็นเยอะอุ้ย
ไม่มีโธ่
เอา 5,000ดีกว่าไว้อะไรเงี้ย
นิสัยแค่เอาแค่นั้นพอเอาแค่นั้นพอ
จริงเหรอ
เออ
คือ
มันไปไม่ถูกเลยขำ เอางี้
ขำอะไร นี่ไม่ใช่ครอบครัวขำนะเป็นครอบครัวตัวอย่างที่อยู่ด้วยกัน24
ชอบ
ปีอย่างมีความสุข
ก็เนี่ยค่ะ
นี่เป็นเรื่องจริงที่ใช้ชีวิตจริงอยู่ใช่ไหม
ค่ะ อย่างนี้พี่บาสค่ะอยู่กันมา24
ตกลงกติกากัน
ปีแล้วถ้าวันนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณอ้อยพูดอะไรกับเขาก็ได้จะพูดอะไรกับเขาคะ
มันก็ภูมิใจที่ได้เมียอย่างนี้เห็นไหมเป๊ะคม
เป๊ะโห
นะเพราะผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้ว
อ๋อ
มีลูกสองคนลูกสาวก็สวย ลูกชายก็หล่อเห็นไหม
ค่ะนะคะวันนี้คุณผู้ชมค่ะน้องเบสแล้วก็น้องโบ๊ทเนี่ยมาในรายการ Love Story ด้วยดีน่าเชิญเข้ามานั่งกับพวกเราดีกว่าสวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีครับเชิญเล
โอ้โ
ระวังนะลูกระวังนะ
ยโอ้
ห
ลูก
ไอ้รูปหล่อเนี่ย
นี่ หล่อสวยเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่บอกจริงๆด้วย
เต้นโชว์เพลงหน่อยเนี่ยร้องเพลงให้หน่อย
อ้าวเต้นโชว์เลยอ้าว
หนุ่มฟ้อหนุ่มฟ้อว่าพ่อ
หนูบอก เสียมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆเนี่ยเมื่อวานวันไปป่าโม เมื่อวานวันไปป่าโมแล้วสาวโอ้โห นั่นไอ้ขี้โมใช่ไหมเนี่ย
ไหนน้องชายได้มีโอกาสแสดงความสามารถแล้วพี่สาวมีอะไรอยากจะพูดบ้างไหมคะพูดถึงคุณพ่อคุณแม่ก็ได้
ก็พ่อกับแม่ก็สั่งสอนดูแลดีนะคะให้ความอบอุ่นให้ความเฮฮามีสีสันในครอบครัวค่ะอยู่แล้วก็
ค่ะ
มีความสุขมากๆเป็นครอบครัวหนึ่งที่ไม่ได้สร้างความกดดันเหมือนครอบครัวอื่นๆ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะครอบครัวคำสิงขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดี
วันนี้น่าก็มีเสื้อยืด Love Story จะมอบให้ด้วยนะคะมอบให้นะคะพี่บาสแล้วก็คุณอ้อยด้วย
ครับผมขอบคุณ
อ๋อ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ ปิดท้ายกันด้วยฝากรักผ่านจอสำหรับฝากรักผ่านจอวันนี้นะคะหนุ่มหล่อชาวอังกฤษจะมาฝากรักถึงแฟนชาวไทยสาวสวยของเขาน้องแอปเปิลคุณบิลลี่ค่ะ
วันนี้ผมอยากบอกรักคุณแฟนน้องแอปเปิลน้องแอปเปิลเป็นคนโคราชนิสัยดีสวยด้วยใจดีด้วยน้องแอปผมคิดถึงมากนะน้องแอปอยู่โคราชผมอยู่กรุงเทพไม่รู้เจออีกวันไหนแต่ผมรอนะ คิดถึงนะ <laughs>
โอ้โหสุดยอดไปเลยขอบคุณมากๆนะคะคุณบิลลี่และสำหรับช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมทำไมภรรยาจึงไม่ควรทำตัวเป็นแม่ของสามีภาค 2 แล้วและช่วงท้ายรายการวันนี้นะคะเรายังมีของรางวัลมอบให้ด้วยนะคะจากรุ่งเจริญน้ำพริกมินิอิซูซุและโรงพยาบาลผิวหนังอโศกสกินฮอสพิทอลรอติดตามกันให้ได้นะคะสักครู่เดียวค่ะ สนับสนุนโดยบริษัท PPN Foods จำกัด กลับมาพบกับ Love Story ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะมาดูกันต่อจากสัปดาห์ที่แล้วว่าทำไมภรรยาถึงไม่ควรทำตัวเป็นแม่ของสามี ภรรยาจำนวนมากในโลกนี้คุณผู้ชมค่ะปฏิบัติต่อสามีเรากับว่าเขาเป็นลูกชายของพวกเธอและพวกเธอก็ทำไปแบบไม่รู้ตัวซะด้วยทำไมถึงเป็นเช่นนั้น หนึ่งในเหตุผลที่ผลักดันให้พวกเธอทำเช่นนี้ก็คือสามีจะได้รู้สึกว่าเขาต้องพึ่งพาเธอขาดเธอไม่ได้และไม่ทิ้งเธอไปไหนยังไงล่ะคะ แต่ในระยะยาวการทำเช่นนี้จะส่งผลร้ายต่อความสัมพันธ์ของคุณเพราะสามีจะรู้สึกว่าคุณเป็นแม่ของเขาและความรู้สึกโรแมนติกที่เขาเคยมีให้คุณก็จะค่อยๆหายไป นอกจากนี้นะคะผู้ชายที่ถูกภรรยาดูแลเหมือนลูกชายจะรู้สึกตัวว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องและไร้ความสามารถ ขณะเดียวกันภรรยาก็จะรู้สึกว่าสามีเป็นลูกความรู้สึกโรแมนติกที่เธอเคยมีให้เขาก็จะค่อยๆหดหายไปเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าภรรยาที่ทำตัวเป็นแม่ของสามีมีลักษณะเช่นไรเราจะได้คอยระวังตัวของเรากันได้ทันนะคะประการแรกคอยดุว่าตักเตือนสามีเหมือนกับว่าเขาเป็นเด็ก ภรรยาหลายๆคนดูแลและปฏิบัติกับสามีแบบคุมเข้มเหมือนกับเขาเป็นเด็กคอยดุว่าตักเตือนตลอดเวลายกตัวอย่างนะคะ จะออกนอกบ้านทำไมไม่ใส่หมวกไม่รู้หรือไงว่าข้างนอกแดดร้อน ต้องให้บอกกี่ครั้งว่าไม่ให้เปิดไฟทิ้งไว้ค่าไฟแพงขนาดไหนคุณรู้บ้างไหม หรือกินข้าวไป4จานกับน้ำอัดลม5แก้วกินแบบนี้จะไม่ให้ปวดท้องได้ยังไงฮะ สาวๆคะพูดกับสามีแบบผู้ใหญ่สื่อสารกันจะดีกว่าค่ะและบางเรื่องนะคะนิ่งเฉยซะไม่ต้องพูดเลยก็ยังได้สามีของคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะเรื่องเล็กๆน้อยๆให้เขาคิดเองทำเองจะดีกว่าพูดมากไปเดี๋ยวเขาจะรำคาญคุณแถมลึกๆแล้วเขาจะสูญเสียความมั่นใจในตัวเองด้วยค่ะ 2. จัดการธุระซะเองเพราะกลัวว่าสามีจะทำไม่สำเร็จ จะไปเที่ยวกันคุณก็จองโรงแรมเองจะไปทานอาหารมื้อพิเศษคุณก็จองร้านอาหารเองหลายๆอย่างที่สามีน่าจะมีส่วนร่วมหรือควรจะเป็นคนทำคุณก็ทำเองซะหมดเพราะกลัวว่าเขาจะทำได้ไม่ดีหรือทำไม่สำเร็จทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนอกจากจะทำให้สามีเป็นคนที่ขาดความมั่นใจแล้ววันหนึ่งเขาจะรู้สึกว่าเขากลายเป็นลูกของคุณแน่ๆค่ะ และ 3. คอยแก้ไขและกำกับสามีตลอดเวลา สามีขับรถคุณก็คอยกำกับเส้นทางสามีพูดอะไรผิดหรือใช้คำพูดที่คุณคิดว่าไม่ถูกต้องคุณก็คอยแก้นอกจากนี้คุณยังชอบสั่งให้เขาทำอะไรหลายๆอย่างตามใจคุณอีกด้วย ให้สามีมีอิสระทั้งในเรื่องความคิดและการกระทำบ้างเถอะค่ะ เขาจะได้มั่นใจและรู้สึกว่าสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่เวลาอยู่กับคุณ เรื่องผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่สามีทำมองข้ามไปบ้างก็ได้ค่ะ การทำตัวเป็นแม่ของสามีจะทำให้เขารู้สึกว่าต้องพึ่งพาคุณและขาดคุณไม่ได้ในช่วงปีแรกๆของการแต่งงานเท่านั้น แต่นานๆไปเขาจะรู้สึกเบื่อหน่ายรำคาญ อยากได้ความมั่นใจกลับคืนมา และอยากให้คนใกล้ตัวปฏิบัติต่อเขาเหมือนเขาเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง แล้วเขาก็จะตีจากคุณไป เหมือนกับลูกที่โตแล้ว และอยากออกจากอ้อมอกแม่ไปสู่โลกกว้างยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ เรามายกย่องชื่นชมแสดงความไว้ใจแล้วก็ให้เกียรติสามีของเรากันดีกว่า เขาจะได้รู้สึกดีกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกดีที่จะอยู่กับคุณด้วยค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะนีน่าจะพาคุณผู้ชมไปชมการขอแต่งงานแบบดิ่งพสุธาที่สหรัฐอเมริกา งานนี้ต้องบอกว่าทั้งหวาดเสียวแล้วก็ทั้งซึ้งเลยล่ะค่ะ และช่วงท้ายรายการวันนี้นะคะ เรายังมีของรางวัลมอบให้ด้วยนะคะ จากรุ่งเจริญน้ำพริกมินิอิซูซุและโรงพยาบาลผิวหนังอโศกสกินฮอสพิทอลรอติดตามกันให้ได้นะคะ สักครู่เดียวเดี๋ยวพบกันค่ะ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X บริษัท PPN Foods จำกัด กลับเข้าสู่รายการ Love Story ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะนีน่าจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศพิธีแต่งงานแบบอิสลามของพันตำรวจเอกวรากรและดรสุภาวดีจะงดงามขนาดไหนไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เรารักกันคิดจะแต่งงานกันก็ไม่อยากให้ศาสนาเนี่ยมาเป็นอุปสรรคในความรักของเราอะค่ะ
จะยอมเปลี่ยนศาสนาเพื่อคนรักอย่างเดียวไม่ใช่ มันต้องมีความศรัทธาด้วย ว่าจะยอมรับไหมว่าเรามีพระเจ้าเพียงองค์เดียวเนี่ยนี่คือหลักความเชื่อทางศาสนาของผม จากการพูดคุยนะบอกที่บ้านนะครับว่าเดี๋ยวจะเอาสาวไปแต่งงานละแม่ก็บอกมาแต่งที่บ้านที่เชียงใหม่ดิผมก็เห็นดีด้วย เราจะต้องจัดพิธีการเขาเรียกว่าพิธีนิกะก็ไม่บอกเขาว่าเราจัดเตรียมให้เขาหมดทุกอย่างแอบโทรบอกไซต์กับทางบ้านไว้
ครั้งแรกเลยค่ะที่แต่งชุดอิสลาม
เรียกว่าชุดเจ้าสาวมีฮิญาบ
ค่ะ ก็ตื่นเต้นแต่ก็ตำหนิเขาอยู่นิดนึงว่าถ้าบอกล่วงหน้าสักนิดนึงในการแต่งงานผู้หญิงมันจะต้องสวยกว่านี้อะค่ะ ค่ะ
ครับสวยอยู่แล้วครับน่ารักมาก <laughs> น่ารักมากๆจริงๆครับ พิธีการที่มีนะฮะก็หลักๆโดยสำคัญในทางศาสนาอิสลามคือต้องเป็นมุสลิมนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นครูสอนศาสนาหรืออิหม่ามหรือใครก็ได้นะสองคนแล้วก็มีญาติผู้ใหญ่ทางฝ่ายหญิงนะที่จะต้องมานั่งพูดคุยกันว่าจะยอมรับพิธีนี้ไหมอะไรไหม
งานเลี้ยงที่กรุงเทพมหานครที่มาจัดกัน
คือคอนเซปต์ของงานคือต้องการให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนานแล้วก็เป็นกันเองนี่สำคัญที่สุดฮะ มีการแสดงจากนาฏศิลป์มาจากนครศรีมา
มาจากนครค่ะวิทยาลัยนาฏศิลป์นคร แล้วก็มี presentation สนุกสนานตลกอะค่ะเป็นการแสดงหนังเรื่องหนึ่งเลยค่ะ
ช่วยงานครับ
ได้ขนมก็โอเคแล้วฟิน
ขนลุกเลยค่ะพอรอดปุ๊บนี่น้ำตาไหล ลงมาเลยค่ะ ประทับใจค่ะปลื้มมากค่ะทั้งชีวิต
ครับก็สำหรับ ทุกๆคนนะฮะที่คิดจะมีชีวิตคู่หรือสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ต้องคิดในใจอยู่ตลอดเวลาว่า คบกันแล้วก็ต้องมีความสุขนะครับไว้ใจซึ่งกันและกันรายละเอียดปลีกย่อยนะครับที่อะไรเป็นเรื่องหยุมหยิมก็อย่าไปคิดอะไรกันมากนะครับแล้วขอให้คิดบวกให้คิดดีๆนะครับแล้วชีวิตจะมีความสุข
คิดการใหญ่อย่าใส่ใจเรื่องเล็กน้อยเลยค่ะ
<laughs> ครับ
โอ้โห ทั้งศักดิ์สิทธิ์งดงามแล้วก็อลังการจริงๆเลยนะคะ ไปต่อกันที่สหรัฐอเมริกาคุณผู้ชมค่ะนีน่าจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศการขอแต่งงานแบบดิ่งพสุธาของสองสาวสวยรับรองว่าต้องประทับใจชมเลยค่ะ
A little bit closer.
การขอแต่งงานในครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นในวันที่ 18 ตุลาคมปีที่แล้วค่ะ แอนดี้และลูซี่จูงมือกันไปกระโดดร่ม โดยที่แอนดี้สาวสวยผมสั้นไม่รู้เลยว่าเธอกำลังจะถูกขอแต่งงาน เครื่องบินพาพวกเธอขึ้นสู่ท้องฟ้าที่ระดับความสูงถึง 15,000 ฟุต ในระหว่างที่คู่รักสองสาวกำลังบินขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อเตรียมตัวกระโดดร่ม บรรดาเพื่อนพ้องของพวกเธอก็เตรียมจัดเรียงตัวอักษรขนาดใหญ่บนลานบิน Will you marry me? คุณจะแต่งงานกับฉันไหม และแล้วก็ถึงเวลาของการกระโดดร่ม ลูซี่สาวสวยผมยาวเป็นฝ่ายกระโดดก่อน จากนั้นแอนดี้ก็กระโดดร่มตามลงมา พอเคลื่อนลงมาใกล้พื้นดิน แอนดี้ก็มองเห็นคำถามที่ถูกจัดเรียงไว้บนลานบิน ทันทีที่เท้าของเธอแตะพื้นดิน คู่รักสาวสวยของเธอก็เดินเข้ามาหา คุกเข่าลงตรงหน้า พร้อมยื่นแหวนและกล่าวขอเธอแต่งงาน แอนดี้ตอบตกลงแบบทั้งงงๆ ตกใจ แล้วก็ดีใจในขณะเดียวกัน ลูซี่สวมแหวนให้แอนดี้ และทั้งคู่ก็กอดกันอย่างมีความสุข ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆค่ะ งานนี้บอกได้คำเดียวว่าทั้งซึ้งทั้งหวาดเสียวเลยล่ะค่ะ ต่อกันด้วยสถานที่สุดโรแมนติกของเรานะคะ วันนี้นีน่าจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศที่เรียบง่าย แต่แสนอบอุ่นที่ One Day at a Time สุขุมวิท 26 นี่เองไปกันเลยค่ะ One Day at a Time ร้านอาหารสุดชิคให้ความรู้สึกอบอุ่นแสนสบาย แต่ละโต๊ะจะตกแต่งไม่เหมือนกัน แม้กระทั่งดอกไม้ทุกโต๊ะก็จะให้ความสดใสที่แตกต่าง One Day at a Time เสิร์ฟอาหารนานาชาติประยุกต์ ทั้ง Japanese Fusion Italian Fusion American Fusion และ Spanish Fusion ค่ะ ที่สำคัญอาหารหลาย ๆ จานของที่นี่ยังได้รับการปรับรสชาติให้จี๊ดจ๊าดถูกลิ้นคนไทยอีกด้วย นอกจากอาหารฟิวชั่นหลากหลายสัญชาติ ที่นี่ยังมีกาแฟอร่อย ๆ และเครื่องดื่มแสนสดชื่นให้เลือกมากมาย และเมนูแนะนำสุดโรแมนติกสำหรับวันนี้นะคะ ไข่ทอดกรอบซอสหอยกระพง อาหารลูกครึ่งไทยเม็กซิกัน ไข่ดาวกรอบฟูรับประทานคู่กับซอสหอยกระพงแสนอร่อย ได้ความเปรี้ยวจากมะเขือเทศ และความเผ็ดจากพริกขี้หนูสด อาหารจานอร่อยก็ต้องทานคู่กับเครื่องดื่มแสนสดชื่น Roselle and Basil Tea ชาอูหลงผสมน้ำเชื่อมโฮมเมดรสกระเจี๊ยบ และเพิ่มความสดชื่นด้วยความหอมของใบโหระพา มาที่นี่รับรองทั้งอิ่มท้องอิ่มตาแล้วก็อิ่มใจเลยล่ะค่ะ One Day at a Time อยู่ที่สุขุมวิทซอย 26 นี่เองค่ะ ร้านนี้เรียบง่ายสบายสบายอาหารก็อร่อยด้วยอย่าลืมไปกันนะคะ สุขุมวิท 26 ค่ะ ปิดท้ายกันด้วยเคล็ดลับรักหวานจากคนดังวันนี้คุณแม่คนสวยน้องดาวอภิสรามีเคล็ดลับดีๆจะมาบอกน้องดาวค่ะ
ค่ะเคล็ดลับรักหวานนะคะในฐานะที่ตัวเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ผ่านมาในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นความรักที่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรือความรักที่สมหวังก็แล้วแต่นะคะ สิ่งหนึ่งที่ค้นพบก็คือว่าถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งเราต้องให้อิสรภาพกับเขาค่ะ เพราะว่าความรักไม่ใช่เป็นกรงขัง หรือว่าเราไม่สามารถเป็นเจ้าของใครได้ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองนะคะ ก็ไปอ่านเจอนี่ค่ะคำคมนะคะของคุณนิ้วกลม ก็เลยอยากจะเอามาเผยแพร่ให้ฟัง เขาบอกว่าเจ้าของนกตัวนั้นปล่อยมันออกมาจากกรงขัง มิใช่เพราะไม่ได้รักมันแล้ว ตรงกันข้ามเขาเพิ่งรู้จักรักมันต่างหาก ความรักต้องให้อิสระต่อกันนะคะ ความรักของคุณจะได้ยืนยาวนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ น้องดาว และวันนี้นะคะคุณผู้ชมเรามีของรางวัลจากรุ่งเจริญน้ำพริกมินิจำนวน 1 รางวัล จากอีซูซุ2รางวัล และจากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกสกินฮอสพิทอลจำนวน 1 รางวัลมอบให้ด้วย ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากได้นะคะ โทรเข้ามาหลังรายการจบภายใน 15 นาที เราจะส่งไปให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลยค่ะ และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆ จาก The Special Dress ด้วยนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ คู่รักข้ามศาสนาที่อายุเป็นเพียงตัวเลขจะมาร่วมพูดคุยกับนีน่าในรายการ Love Story อย่าลืมติดตามให้ได้ค่ะ ทุกวันพุธ 9:30 น.ทางช่อง 3 Family ช่อง 13 แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ